ก็ไปแอบเช็คราคา
เมื่อกี้ ไปดูแล้ว
ขอโทษเหรอครับ โอ้ทำกันขนาดนี้ โอ้เตะกูเป็นลูกหมาเลยเมื่อกี้ ตีเมื่อกี้ตีใครวะ อุ้ยคุณรีซอร์เพิ่งมาครับนี่ไงพูดถึงคุณโก้หรือเฮียบอยคุณไอ้เขาเอาพระปลอมไปปล่อยเฮียบอยไหมครับ
โชคดีผมไม่เล่นทั้งวงเลยผมไม่ถนัดด้านนี้ใช่ครับ โอ้โหดีมากทีมพี่บอยนี่พี่บอยนักเตะเยี่ยมเอาหมดเวลาการแข่งขันโอ้โหสุดยอดครับข้างใน เฮ้ยผมจะไม่ได้เล่นหรอ